สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุงอิงนะครับผม แมคโครเล็กนะครับเข้ามา ขุดร่องนะครับแล้วก็ฝังท่อนำทิ้งนะครับ เพราะว่าที่ต้ม ด้านบนมันสูงกว่าด้านล่างน้ำก็เลยไม่ ตีระบายไปทางไหนครับ ก็เลยต้องขุดร่องฝังท่อครับ หนึ่งเดียวใต้จากมุมสูงนะ ตัวนี้เป็นท่อนำทิ้งครับ ฝังลึกสักนิดครับ เพื่อว่าต่อไปด้านบนจะทำให้ร้อยเนาะ แม่โคเด็กๆนุ่นจังกำลัง จ้าบแล้วนะครับ จ้าบองน้ำนะครับผม วันนี้เสร็จ ที่เลือกเก็บ สุขภัณฑ์กระบงกระเบือง ตามมา น้ำไฟ อาทิตย์เดียวเห็นไหมกับลุงเดียบอกแล้ว ว่าให้นานแล้วกับผม ได้จ่าย แน่นอน สีน้ำเงินนี่คือ ทีมงานช่างของเจมือจำปีนะ ครับผม แต่วันนี้ไม่เห็นเจนะครับ ก็อยู่ในเครือข่ายของเฮียจางที่สะเกตสร้างบ้านนี่แหละครับผม ทำงานดีครับ ขยันฝีมือเนียบ นี่ครับพุทธ ด้านนี้เป็นห้องน้ำ สีแดงนะครับผม แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นอ่างล้าง จานล้างถ้วยจานมันนะครับแล้วก็จะเป็น เครื่องซักผ้าด้วยนะประมาณนี้ครับตึงพอต้มสูงตึงน้ำไม่ตีระบายไปไหน ก็เลยต้องขุดวางท่อครับขุดยาวออกไปนู่นเลยครับ นี่ไม่ตันเตียงนะครับจับกลายเสร็จแล้วนะครับผม โอ้แน่นอนจริงครับตะมาน ทีนี้พอตัวนี้เสร็จ ก็น่าจะเป็นภายในเดี๋ยวลุงเดียไม่แต่เน้นจับเสร็จอย่างยั่งนะครับ อ๋อจังกำลังจับอยู่เหมือนกันครับผมภายใน วันนี้เสร็จแน่นอนครับ รอเองแล้วก็น่าพรุ่งนี้น่าจะเป็น สุขภัณฑ์แล้วครับลง แล้ว ก็จะเป็นปูกระเบื้อง แล้วง่ายแล้วครับทีนี้ก็คือไฟ น้ำ จบ ใช้ได้แน่นอน มีมันคุณภาพ นี่รอน้ำไหลมากับนั่นเห็นไหมกับน้ำจากห้องลงห้องน้ำมันจะไหลลงนี่ไป นะครับ เวลาอาบน้ำห้องแรกก็เลยต้องฟังต่อครับ ต่อน้ำทิ้งนะครับตัวนี้ ก็ต้องวางท่อใหญ่ทั้งนิดกับต่อน้ำทิ้ง เพื่อไว้กับถ้าวางเล็กไม่ได้ครับ <laughs> ไอ้หมูมองอยู่ครับ <laughs> ไอ้หมูนั่งมองเห็นนี่เห็นไหมครับ เสื้อสีลายแดงก้าวแดงอยู่ครับ เห็นไหมครับ หมูมันเห็นนะครับนั่นนั่งจ้องลุงเดียอยู่ <laughs> มันเห็น ครับ วันนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึงครับแล้วก็ว่าวุ่นกับแก๊งซี่ก้าตัวน้อย ก็จะเหนื่อยๆนิดนึงครับ <laughs> ยุ่งๆนิดนึงไม่ก็ได้ลงคลิปนี้ครับวันนี้ เนี่ยครับ
ของส่วนตัวบอกเนี่ยเวลาเขาไปหมด
บ่าวอีสานนะครับที่มาหมอลำอยู่กันเต็มครับ บางคนก็ปักพ้นเนาะ
บาปแล้วเนาะ
โอ้ยเสียงเจ้าเศร้าเสียดูลองกับมันอยู่ตัวเดียวตรงเลย เนี่ยเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จกับลุงเดียต้องไปดูมันกับผมสงสารมันกับ น้องก็ยังเล็กนะก็ติดคนด้วย ที่จริงมันคือก็ปล่อยไง ปล่อยแล้วมันก็จะอยู่กับคนแต่นี่ปล่อยไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมีเศษอาหารเศษกระดูกเลยเดี๋ยวกลัวกับอันตราย แล้วพอเอกว่าจะทำคอกง่ายนะครับเป็นโรงเรือนคอกเล็กๆนะ ก็อยู่เป็นสัดส่วนกับเดียวทำตรงนี้เดียวกับวานอีกเตียนกับนะครับอัปเดตได้ดู ส่วนน้องอุ๋งอิงได้กับปักป้อนนะครับรอคืนนี้มีข้าวว่าน้องจะเล่นหอดแจงครับ เล่นถึงเช้ามืดเลยครับเล่นสว่างบ้านเราครับเล่นว่างเลย ครับผม เสร็จได้ใจแน่นอน ก่อนปีใหม่แน่นอน1,000,000%ครับผม การันตีได้ เด็กๆโวยวายแล้วครับเดี๋ยวลุงเดียต้องไปแลเด็กๆไปดูเด็กๆนะครับ นี่อัปเดตความคืบหน้านะครับห้องนาน ไม่เกิน3 วันครับทีนี้ เอากับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมฝากติดตามจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่อย่าข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวไปพบ ป่าเด็กๆไปก่อนครับ ไปหาที่ร่มบอดี้ก็น่าจะร้อนแล้วครับตรงนั้นมันไม่มีคนครับ สวัสดีครับ